สบายดี มื้อนี้มาพบกับปันนาซ่องกุ๊กกิ๊กตามเก่าตามเคยเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้กุ๊กกิ๊กสิไปบ่ได้ กุ๊กกิ๊กคาเจ็บหัวอยู่ว่าซั่นเนาะ แล้วพ่อกุ๊กกิ๊กกับวิกตอรี่สิไปใส่เบ็ดคือเก่าคือเดิม ว่านะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นข้าวอันน่ะออกฮวงเนาะ ว่ามันสิหมานบ่เนาะช่วงนี้เนาะ และเฮือนก็อยู่เฮือนก็บ่มีของกินแน่ ก็เลยว่ามีโอกาสสิไปใส่เบ็ด ว่ามันสิได้บ่เนาะทุกคนเนาะ ไปติดตามนำกัน พ่อกุ๊กกิ๊กกับบิ๊ก อ้ายของกุ๊กกิ๊กเนาะ ไปเป็นตากล้องให้มื้อนี้เนาะ มันสิหมานบ่ทุกคน ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของกุ๊กกิ๊กที่มีคลิป มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะ ไปติดตามชมกันเด้อ ไปทุกคนไป
อยู่ไสบ่ปลา
โอ้ ปลาลอยหลายบ่หลายเนาะ
ว้าว พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ ขึ้นมาทางเทิงพี้ ปลาหลายเว้ย นี่ทุกคน
ปลา พุ่นน่ะ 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 พุ่นน่ะ
นี่ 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 มันแล่นลงไปพุ่นน่ะ เออ
พุ่นน่ะ
ปลาหลายเว้ย นี่ หลายเนาะ
อ๋อ ปลาหลายแท้ว่ะ เอาอันนั้นมาซื้อเนาะ เอาลอบมาซื้อเนาะ ให้ไปหา สิใส่เบ็ดเลย
ไปหากันทุกคน ไป ไปเบิ่งกัน บรรยากาศบางสวยนี่ฝนตกเนาะ อันนี้ข้าวเพิ่นเป้าธรรมชาติ
ตอนเฮามาห้างหม้อใส่เบ็ดชุดนั้นเนาะบ่เนาะ
เออ ข้าวเพิ่นถอกเรียบร้อยบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ พุ่นน่ะ ข้าวเพิ่นน่ะ ถอกบ่ได้เนาะ แต่ว่าข้าวเฮากำลังอันนี้เนาะ อันนี้เป็นสวนบักถั่วเพิ่นเนาะ อันนี้เนาะ สวนบักถั่วบ่เนาะ ขอเด้อบักถั่วฝักหนึ่งเด้อ นี่ทุกคน เฮาขอเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นว่าเออเลยเนาะ นี่เฮาขอกินหน่อยหนึ่งเนาะ ไป
ล้างนี่เลย ป้าบอกบรรยากาศโคตรงามนะเทิงฟ้าน่ะ
เออ ป้าโธ่ งามขนาดเลย สงสัยมื้อนี้สิหมานนะบ่ได้ไป
ย่างไปเลย ย่างไปใส่เบ็ด
ทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาใส่อยู่นี่เนาะ เพราะว่าบ่อนนี้มันคือสิเป็นตามีปลาอยู่เนาะ ฟังเสียงมันดีดตุบตับตุบตับอยู่เนาะทุกคนเนาะ ติดตามเบิ่งกันเนาะว่ามันสิได้บ่เนาะ อ่ะ ติดตามมันเนาะ เฮาสิเริ่มใส่อยู่นี่เลยเนาะ ไป
ใส่กำลังหนึ่งเนาะ
ว่ามันสิได้บ่เนาะ เนาะ อ่ะ ไป ไปลุ้นกัน
เฮ้ยพ่อ ปลาพ่อ ปลาตาย ນີ້ ນີ້ພໍ່.
ປາມັນຂຶ້ນ
ໃນຫ້ອງຜັກຂະແຍງເວີຍ.
ໄປລຸ້ນກັນຕໍ່ໄປບັດນີ້.
ໄປເບິ່ງກັນເລີຍ.
ເປັນເດີບໍ່ ເສື້ອເບັດໄດ້ຈັກຫຼັງລະ?
ໂອ້ ໃສ່ຍາກເວີຍ
ໃສ່ຍາກເນາະ ເຂົ້າສູງເນາະ
ເຂົ້າສູງ ມັນບໍ່ມີບ່ອນຊິໃສ່ ເຮົາໄດ້ຕີ ຕີ ຕີ ຕີອອກແບบนี้เนาะ ເຮົາຈຶ່ງໃສ່ໄດ້ ມັນໜ້າຊິໝານບໍ່ມື້ນີ້ນະ ຊິເປັນແນວໃດເນາະ ຕິດຕາມເບິ່ງກັນຕໍ່ໄປເນາະ ເພາະວ່າມັນເຂົ້າສູງ ທຳມະດາມັນເຂົ້າສູງຈັ່ງຊີ້ ເຮົາໃສ່ ຍາມນີ້ມັນຕ້ອງໃສ່ເບັດກົບຈັ່ງຊີ້ ທຳມະດາມັນແນວນີ້
ບໍ່ແມ່ນເຂົ້າຕົວນັ້ນມາຫ້າງຕົວນັ້ນ ສັ້ນໆເນາະພໍ່ເນາະ ນີ້ເລີ່ມເຍີະລະ
ມັນສູງຫຼາຍແລ້ວນີ້ ສູງຫຼາຍ ເຮົາຫາຕີໃສ່ຍາກອັນນີ້ ພະຍາຍາມມັນ
ເມື່ອກີ້ນີ້ມາເກັບຜັກຂະແຍງໃນຜັກກະລາຍ ຫອມຜັກຂະແຍງ ຍາມຟ້າແລ້ງ ໄປເບິ່ງຕອນນີ້ພໍຫ່າງກັນເລີຍ
ເນາະທຸກຄົນ
ຕອນໃສ່ກຸກກິກບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ
ແມ່ນ ກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວເຮົາຊິໄປຢາມເນາະ ໃຫ້ບິກເອົານ້ອງຢູ່ເຮືອນ
ໄປດ້ວຍລົດຈັກໄດ້ ບໍ່ໄດ້ໄປໄກ
ພໍ່ໄປຢາມໄກບໍ່?
ກະຢູ່ແຖວໆໜ້າເຮົານີ້ແຫຼະ
ມາພ້ອມກັນ
ມາຕອນໄປຢາມນີ້ມີກຸກກິກໄປນຳເນາະ ເອົາ ສາມຄົນເນາະ
ຄືເກົ່າ
ແມ່ ແລະກຸກກິກເນາະ
ຄືເກົ່າ
ໄປຕິດຕາມເບິ່ງວ່າເຮົາຊິໝານບໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ໄປລຸ້ນໄປກັນ ໄປ
ເຮົາມາຮອດແລ້ວ ເຮົາຊິຂ້າມຮົ້ວເນາະທຸກຄົນ
ກຸກກິກຂ້າມໄດ້ບໍ່ນີ້?
ກິບ
ຂຶ້ນລົດໄດ້
ຕາຍ
ນີ້ເຮົາມາມ້າງຮົ້ວເພິ່ນເນາະ
ມ້າງຮົ້ວເພິ່ນເນາະ ລູກເອີຍ ຕົກນ້ຳພຸ້ນເດ້ລູກເອີຍ
ຢ່າເອົາໃຈໃສ່ ຢຽບຂະໜາດນັ້ນ
ແມ່ຢຽບຜູ້ດຽວກໍພໍ
ແມ່ຊິໄປໄດ້ບໍ່ນີ້ ຕົວໜັກຢ່າງນີ້
ໄປແທ້ ຂາສັ່ນປານນັ້ນນະ
ໄປ ຈັບ ເມື່ອກີ້ເພິ່ນເຮັດອັນລູກຕະປູເສຍ
ນີ້
ມາລຸ້ນຫຼັງແລກເລີຍ ວ່າມັນຈະຖືກໄໝເນີ້ຍ ຈັບ
ເບິ່ງ ມັນຄືກ້ວຍກໍ
ມັນຄືວ່າ
ຖືກວ່າ ຖືກວ່າ
ນີ້ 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 ມາລີອັນນີ້
ໂອ້ ໂອ້ ຄ່ອຍໄດ້ ຄ່ອຍໄດ້ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ
ໂອ້ ຕົວຍາວເວີຍ
ໄວ້ ອຽນ
ອຽນ
ອຽນ ທຸກຄົນ ອຽນ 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 ອຽນ
ໄວ້ ປາໄຫຼ
ປາໄຫຼໄຟຟ້ານະຄະທຸກຄົນ
ນີ້ຄືອຽນທຸກຄົນ ນີ້ ໂອ້ ໝານເດ້ມື້ນີ້ນະ ເອີຍ ໄດ້ອຽນອີກແລ້ວນີ້ເນາະ ອຽນອີກແລ້ວນີ້ນະ
ພໍ່ມັนຕາຍແລ້ວຫວາ ຍັງບໍ່ຕາຍຕິ
ຈະຕາຍແລ້ວ ອຽນນີ້ ເຖິງຊິຢູ່ຈ່ອໆກໍປົດຍາກນະ ອຽນນີ້
ຕັດໂລດນະ
ລູກດຽວ อุ้ย ມາ ຂອງມາ
ຂອງມາແລ້ວ
ນີ້ ມາແລ້ວນະ ທຸกคนນະ ນີ້ອຽນເດີ ກັນເດີ
ໂອ້ ຕົວມົດ
ເອົາເບັດມາ
ໂອ້ຍ ໂດ
ໂດນີ້ຈັກຊິມານຳອີກທາງ
ຈົກເບັດທາງລ່າງພໍບໍ່ ແມ່ນບໍ່
นี่มานั่งเลยฮะเนาะ นั่งที่แดก
นั่งทำอิฐกระทึกเอี้ยนเลยเนาะ
คือซิมานอยู่ทุกคน
คันได้ไล่ไปเอื้อบย่าง ปิ้ง
บักโดกับอีโป้กินเมดอีกซ่า
คนไทยเขาก็มักคือกันเนาะเอียนนี่เนาะ
มากแท้
เสียไปฝากได้ทุกคนสิเอาใส่อัน อนุสิทธิ์ไปให้เนาะ
ไปรษณีย์ คนส่งลาว
ส่งลาวฝากทุกคนส่งเลขป้ายใบสนีมาด้วยนะคะ
เด็กที่บ้าน
เลขป้ายโอ้พอตัวนั้นก็กล้วยพอ นี่ดอกแรกดอกแรกขนาด
เนี่ยนะ ถือได้นะเนาะนั่งเนาะ ถือได้ถือได้เอาเอียนนี่ก่อน เอาเอียนไปเนาะ
ทุกคน แม่แอ
ทุกคนนั่งนี่นั่งนี่นี่
ทึกบ่หันทึกบ่
ตายดอกแดกดอกแดก
โอ้แม่แท้แม่แท้ประคอประคอไปแล้ว
คอยได้คอยได้
ไปแล้ว ทุกคนนี่นี่ประคอใหญ่เว้ย
เอาใหญ่แล้วเนาะประคอเนาะ
โอ้
โดนแล้วบ่ได้มาเนาะ บ่ได้เฮ็ด
มองเก้ามองเดิมมองที่มองเดิมนะทุกคน
ก็มองเก่านี่แหละ
โดนเติบแล้วได้บ่ได้มาใส่เบ็ดนี่
อย่าไปเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้นั่น
เนาะ
อันทุกคนแม่แอเพิ่นถามว่าอันกิ๊กพ่อตัวเอ็นนั่นเด้อคือว่าได้ป่าไล่แท้ถึกป่าไล่แท้ อันกุ๊กกิ๊กว่าสิบอกเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่ามาก่อนทุกคนว่าสิว่าพอกุ๊กกิ๊กตามเบ็ดเดียวนั้นนะนี่นะนั่นนะนี่เพิ่นไปเพิ่นได้2-3โตเพิ่นว่า
ประคอหน่อยเนาะ
พ่อไปพ่อได้เต็มคลอง
ไปมายกเงิน
ตามมา เมื่ออื่นเช้ามันจะบนเรื่องดีทุกคน
โอ้ดีดีดี
โอ้บัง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 ขันเบ็ดบังขันเบ็ดอุ้ย
โอ้
โอ้ปลาดุกปลาดุก
ยับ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 ถอยถอย
กด แม่ไป
ไปถอยไป ถอยไปเลยถอยไปเลยนี่
ปรากฏปรากฏปรากฏ
ปลาดุก
ลูก
เออ
นี่นะ นี่ทุกคนนี่
ลืมเอาแพรมาอีกละจับปลาดุก
ปลาดุกนะทุกคนนะ
ย่าเท่าพอกุกกิ๊กเก่ง นี่
เอาสิทายทุกคนเบิ่งแต่ปลาตัวใหญ่เนาะปลาตัวน้อยเฮาบ่ให้เบิ่งเนาะมันนั่นน่ะสิเสียภาพพจน์เนาะ
<laughs>
อีโม่อีก
ทุกคนเพราะว่าเขาก็สิเลือกตัวน้อยแต่ว่าเฮาบ่ทายทุกคนเบิ่งเนาะเอาจึงสิไปเบิ่งอยู่เหือว่าตัวน้อยได้หลายหรือว่าตัวน้อยใหญ่ได้หลายเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เป็น
เขาคนกระคงแล้วเด้อนี่เนาะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ได้บ่ทึกบ่
มีตาที่เบิ่งต้องถึกแน่นอน
โอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ว้าละ
คอประคอประคอคอหน่อยประคอหน่อยตัวเนี้ย
โอ้พันได้หันพันได้หัน
พันตัวนี้
คอยคอยจนแล้วก็เอ็ดรูดอีก
ประคอประคอตัวนี้
แหงบ่ได้เอาสวิงมา
นี่ทุกคนนี่นี่
ปลาข้อหน่อย
มามา
หน้าคือกุ๊กกิ๊กเลย
กูดีแกงใส่หมกบวบน้อย
ยำป๊อปเลย นี่เนาะ อันนั้นว่าตัวน้อยว่าสิบ่ให้เบิ่งเนาะ ฮะ
มันก็พอดีแซ่บ
อย่าไรเฮาได้ต้องโชว์
ไปทุกคนไปเบิ่งหลังอื่น
เป็นจังไดเป็นจังได
นั่งนิ่งนั่งนิ่งนั่งนิ่ง
อันตรายแท้
ปลา
ต้องใช้เอียนเด้อครับเป็นแนวนี้เด้อ
คอยได้หลายคอยได้
ต้องใช้เอียนเด้อครับ
อู้เอียน
อันนี้เอียน
เป็นแนวนี้
แน่นอน
อันนี้
ชื่อ
พาดขึ้นมาถึงอันนี้
แม่นว่ะ โอ้โหเอียนแท้เนาะ คือป้อพี่ดึกแห้งขนาดเนาะเอียนนี่เนาะทุกคนเนาะเบิ่งบ่เบิ่งรุ่นมันตัวใหญ่แท้วะคือว่าพี่ดึกแท้วะเนาะ
เอียนนี่แห้งเนาะ
โอ้ดึงคันเบ็ดพี่ดึกขนาดเว้ยเพิ่นนี่
เรียนหาได้ซ่องตัวแล้วเนาะ
เอียนนี่ส่วนลายเฮาสิเอาไปให้อันนั้นเนาะ
ประตู
โอ้ตัวใหญ่เติบเนาะ
ให้ประตูคล้องเนาะโอ้ย
แม่กะยาน
อัน ดีโดนี่ก็พอดีโดเนาะ เราไปให้ประตูคล้อง
ตัวของเพิ่นสิมักดีเนาะ
คนสิมักแล้วก็มันก็บ่มีกลางเนาะเพิ่นผู้เฒ่า คันเอาปลาอื่นให้เพิ่นกินมันก็กินยากเพิ่นมันมีกลาง เอาเอียนหรือปลาลาดปลาดุกปลาคอ
โคตรยากอีดีเลย
ปลาหนาปลาดนะ
มันเหม็นนะ
เหม็นแต่ปากมัน
แข็งเปลี่ยนนะ โอ้ย คือกินคัดเบ็ดกงเลย
แม่อันนี้นะเกือบหักแม่
มันมีแหง
มันดิ่วแห้งนะตัวยาวด้วยเนาะ
ปล่อยเร็วพ่อปล่อยเร็ว
โอ้โหปลาคอปลาคอ
คอยได้คอยได้
ปลาคอปลาคอปลาคอนี่
แอง
ตัวน้อย
พอดีโกยนี่
โอ้ปลาเลยเนาะคือว่าบ่มีตัวใหญ่เนาะ คอหน่อยนะคอหน่อยก็เอา เก็บหาเก็บทิปไปเนาะ
ไม่ให้เฝ้าขี้โมว่าตัวน้อยสิบ่เห็น มีแต่ตัวน้อยล้วนๆ
มันทุกคนมันกล้วยแห้งนะ
ก็มีหลายๆคนเนาะทักทายมาว่าเสียวิธีได้คือว่ากินดีแท้พวกกิ๊กเอ้ยคนอยู่ในบ้านเนาะ กุ๊กกิ๊กก็ว่าท่านได้บอกวิธีเสียบเนาะวิธีก่อนสิมาหาปลาเขาต้องเฮ็ดวิธีแบบไรเนาะ เฮ็ดแบบไรมันจังหมานว่าซะเนาะ เขาก็ต้องขอเพิ่นพอได้อยู่ได้กินก่อนนี่แหละเนาะ
ทุกคน
กับบ่มีบิสมบิชาหยังเนาะตามที่พอกิ๊กมาหักเนาะ
กูกี้ข้าม มักน้ำมักจับเมื่อกี้นี่เกาะข้ากูกี้ปวดเลย
นะ
ไปเบิ่งอีก
ไปดึงเขาให้ใช่ไหม
ป้า
โอ้ปันบ่กิ๊กบ่ นี่นวลนวลเอียนอีกบ่ติ เบิ่งดีๆเด้อไอ้ปลาลูดอีกเด้อ พูดซนนั่น พูดดู
เอียน
เอียน
<laughs> เอียนนี่แหละทุกคนเลย <laughs> โอ้
เอ๊ะ
มันกินปลามันกำลังกินปลาอยู่ นี่ทุกคน
โอ้โห
ดึงหยุดดึงหยุดอยู่โอ้มันกินปลาคอเนาะ โอ้นี่ดิ มันกินปลาเด้อ
ฟันนะแม่ฟันนะแม่เบิ่งดูอีกแม่ดู
อยู่ได้มันบ่นี่นะ นี่ทุกคนไหนได้เนาะ
ได้ตามวาด
ได้ตามบาทเนาะมันขาดวะเนาะทุกคนเนาะเกือบขาดเนาะนี่เนี่ยมันดึงตัวปลาอยู่ทุกคนเนี่ย
<laughs>
มาเอาไหนมา มันดึงยุดยุดอยู่เนาะ ฟันนะเลยพอกูกีเข็ดนะ <laughs>
เตรียมสามตัวแล้วค่ะ ทุกคน เฮาแห้วมาได้ประมาณ 20 ปลายหลัง
ปลามันลงน้ำห้วยหมดละช่วงนี้
น้ำห้วยเนาะ แล้วก็เขาคิดว่าหางเบ็ดนี่ก็สิพอได้อยู่ได้กิน ถ้าขอนำเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นเด้เนาะ ขอว่า ขออยู่ขอกินเด้อ เพิ่นก็ให้เฮาพออยู่พอกินเนาะ คันเฮาบ่เว้าบ่จ่ม เพิ่นก็บ่อยากให้เฮาแหละแนว เพิ่นก็มีเจ้ามีจอมเด้ งานบ่ล่ะ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องขอบต้องบอกต้องขอเพิ่น
ไปลุ้นลังต่อไปเนาะ
เป็นจังใด โอ้ โอ้ เกือบล้ม
โอ้ ดึงแฮงแท้ตัวนี้น่ะ
แฮง เบิ่งได้ลูด ได้ลูดได้
ป้า ดึงจนคันเบ็ดสิหัก
เอียน
โอ้ ปลาคอ ปลาคอใหญ่ คอใหญ่ทุกคน ปลาคอใหญ่เด้
โอ้ ตาย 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 ย่านเด้
โอ้ ย่านเด้เนาะ
ย่านเด้ บ่ได้เอาวิ่งเอาหยังมาตัก
ย่านเด้ มันไปแล้วบ่จัก โอ้ ยังอยู่ทุกคน ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่
ยังอยู่ ยังอยู่ ฮุบขึ้นมาเลยนะ
โอ้ จับปลา
โอ้ โอ้
โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ
โป๊ะ
โอ้ย นี่
โอ้ย โอ้ ไข่มันกลืนลึก
กลืนลึกเนาะตัวนี้เนาะ กลืนลึกสมควรอยู่เนาะ โอ้
ฮ่าฮ่า
กลืนลึกสมควรเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ นึกว่ามันโดด เฮาเห็นมันลงไปน้ำ ลูกกุ๊กกิ๊กว่าแล้วทุกคน กุ๊กกิ๊กหันเห็นอันดีโด
ยกขึ้นหน่อยนึงเด้อ
เอิ้นยกเลยหิมมึงดู
อ้าว
มาตัด
ตัด
อากิ๊ก จับเบ็ด จับเบ็ด พอจับเองปาง
นี่ ใหญ่เติบ ใหญ่เติบ
เติบไว้ตัวนี้เนาะ
จับดีได้
ปาดเรียบร้อยแล้ว ตามไปหมู่เบิ่งก็บ่ได้เนาะ
ก็แปลว่ามันดวงมันบ่เทิงคาด
เอาฟ้าไล่ยิงมันต่อ
เอาจกเอาเบ็ดไปของมันเลย เบ็ดเอา
ยาเสพติด
ยังเหลืออันเดียวนี่ว่ะ
เออ
อ่าฮะ เดี๋ยวนะทุกคนเนาะ
เฮาสิโชคหมานหรือว่าโชครวย
ได้หลายเติบละติ
จ
นหนักเด้ เบิ่ง เบิ่งซ่องมึงดู ซ่องเบิ่งดู
บ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่ง
โอ้ ตัวงูไอ้นั่น นี่
ครับ
นี่ก็ได้เติบอยู่ นี่ เอ้า เยอะอยู่ เยอะอยู่
กุ๊กกิ๊กสั้นเด้อ กุ๊กกิ๊กยานตัวเอียน
เอารุ่นต่อไปอีกทุกคน
แต้ว
ปลาเข็งใหญ่ พอปมือ
อันเมื่อกี้กุ๊กกิ๊กพากเนาะ กุ๊กกิ๊กบ่ได้เปิดคลิป กุ๊กกิ๊กพาก แต่บักดีโดมายืนอยู่นี่ กุ๊กกิ๊กว่า <laughs> คือแท้ทุกคน พาก ว่าแล้ว โอ้ ขาก็กับตีนตัวนะ
ละฟากทางกันเลย ตรงข้าม
บ่แม่นเว้ย
เอาดู
ดูดไปแล้วปลาดุกนะ โอ้ ผมคิดว่าปลาดุกมันถือมันนอนอยู่นี่นะ
แม่นสิบ่
เออ แล่นมานี่นะปลาดุกนะ
ว่าละ
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
ว่าละ บ่เชื่อ
แล่นเข้ามานี่นะ
มันบ่เทิงคาดปล่อยมันไป
เนาะ
นี่ทุกคนป่าเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่สีดำๆนี่กำลังไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ไปแล้ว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 นี่
กำลังไป
นี่มีอย่างตัวนึงอยู่นี่ สีดำๆอยู่นี่ดิ
มา
ไป
แม่ลูกสิเอาเด้อแม่
ขอคิด
ฮะ
ลูกสิเอา
เอาอยู่
เอาตัวปลา เบิ่งได้ลูกสิลองลง
ยัง
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกคิดเลยบ่ได้ดอก
โอ้ยเน่ง โอ้ตาย
โอ้ยยับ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 ประคอประคอประคอ ประคอลังสุดท้ายทุกคนเด้อเด้อ
ติวติว
ลุ้นกันลุ้นกันโอ้สิวลุ้น
โอ้ยจับดีๆเลย
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ลังสุดท้ายทุกคนลังสุดท้ายเลยครับ
นางสุดท้ายละเมื่อละมื้ออื่นจังมายามไหมบัดนี้
ใครใครใครฟ้าใครฟ้า
แม่น ปลาเยอะสองตัวแล้วทุกคน
โอ้หลายเติบเนาะ
มื้ออื่น
นี่ เห็นว่า
ตัวห้อย
หลังสุดท้ายท้ายสุดเลยเบื่อถ้าจะไปลุ้นกันเนาะว่าเขาสิได้หลายสมัยอีกเนาะ
แม่น
มื้ออื่นตอนเช้าพอสิมายามอีก
พอสิมายามอาศัยกันมามันสิได้หลายสมัยเนาะ
แต่ละเทื่อหันบ่ได้เคยเห็นตอนเช้าจักเทื่อ
เนี่ยสิให้เห็นตอนเช้าเนาะทุกคน
ตอนเช้าน้ำเนาะ
ไปเอาไปพบกัน
เบิ่งของนี่ดูจะหน่อยดู
ของเบิ่งก่อน
เบิ่งของเด้อ
ให้เพิ่นยืนยันว่าเฮาได้ซ้ำใดในตอนนี้
นี่
ยืนยันใส่กันเนาะ
นี่ได้ซ้ำนี้เด้อแล้วมื้ออื่นสิได้ซ้ำใดอีกไป
อ๋อตัว
ไป
เจอกันมื้ออื่นตอนเช้า
เพราะว่าปลาเล็กปลาหน่อยเฮาบ่ได้ไทยเบิ่งเนาะ
แม่น
มันก็มีปลาเล็กปลาหน่อยอยู่เนาะแล้วเฮา
พบกันมื้ออื่นเช้าทุกคน
ไปง่วงนอนแล้ววันนี้
มันอยู่ป่า
โอ้ตาย
โอ้ยยับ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 ประคอประคอประคอ ประคอลังสุดท้ายทุกคนเด้อเด้อ
ติวติว
ลุ้นกันลุ้นกันโอ้สิวลุ้น
โอ้ยจับดีๆเลย
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ลังสุดท้ายทุกคนลังสุดท้ายเลยครับ
นางสุดท้ายละเมื่อละมื้ออื่นจังมายามไหมบัดนี้
ใครใครใครฟ้าใครฟ้า
แม่น ปลาเยอะสองตัวแล้วทุกคน
โอ้หลายเติบเนาะ
มื้ออื่น
นี่ เห็นว่า
ตัวห้อย
หลังสุดท้ายท้ายสุดเลยเบื่อถ้าจะไปลุ้นกันเนาะว่าเขาสิได้หลายสมัยอีกเนาะ
แม่น
มื้ออื่นตอนเช้าพอสิมายามอีก
พอสิมายามอาศัยกันมามันสิได้หลายสมัยเนาะ
แต่ละเทื่อหันบ่ได้เคยเห็นตอนเช้าจักเทื่อ
เนี่ยสิให้เห็นตอนเช้าเนาะทุกคน
เห็นตอนเช้าน้ำเนาะ
ไปเอาไปพบกัน
เบิ่งของนี่ดูจะหน่อยดู
ของเบิ่งก่อน
เบิ่งของเด้อ
ให้เพิ่นยืนยันว่าเฮาได้ซ้ำใดในตอนนี้
นี่
ยืนยันใส่กันเนาะ
นี่ได้ซ้ำนี้เด้อแล้วมื้ออื่นสิได้ซ้ำใดอีกไป
อ๋อตัว
ไป
เจอกันมื้ออื่นตอนเช้า
เพราะว่าปลาเล็กปลาหน่อยเฮาบ่ได้ไทยเบิ่งเนาะ
แม่น
มันก็มีปลาเล็กปลาหน่อยอยู่เนาะแล้วเฮา
พบกันมื้ออื่นเช้าทุกคน
ปลาตัวใหญ่เนาะ
ไป ง่วงนอนแล้ววันนี้
ดู เสียงใหญ่มันอยู่ป่า
ดีทุกคนตอนรุ่งเช้านะคะพ่อกุ๊กกิ๊กไปยามมาแล้วแล้วเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าสิได้หลายพ่อได้หลายอยู่ว่ะ
บ่ได้ หลายเติบเนาะ หลายเติบ
สี่ตัว สี่ตัว
นี่โตเมื่อคืนนี้
แม่นี่
นี่ เมื่อคืน แล้วไหนอ๋อ อันนี้ตัวเมื่อเช้า
<laughs>
โอ้โห หลายตัว ปลาลูกก็มี ง่ายอยู่เนาะ
ปลาก้อน้อย ปลากอปลาลูกมีจ่องโตปลาลูกนา
ง่ายโต
ปลาลูกมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนาะเอาตัวดินเมียน
เอาข้างไว้กินตัวมันยังแห้ง อ๋อใหญ่
เราจับมันไว้กินนะคะทุกคน
ปลามีเงี้ยง
วิ
มันระหว่างตัวยังแห้งนี่
ยัง ตัวนี้ตัวเอี้ยนแน่
น้อยๆตัวเอี้ยนนี่เอาไปเฮ้อประตูหั่น
ไปแล้ว
เอาไปเฮ้อประตูห้อง นี่อันนี้เก็บ ใบกิน
อันนี้เราอันมาสดๆนี่เราจะเอามันตายนี่เราจะเอาไปเมียนเฮ็ดกินนี่อุ้ยแม่ปลาคออย่างตัวหนึ่ง
เอาเอ้ย กินกับฟูกเอาเอ้ย
แม่มันยังแพงอยู่แม่มันยังแพงอยู่ตัวนี้เนาะ
แห้งวะ มาเอาไว้ กินกลัวตายก่อน
แม่น โอเคเนาะทุกคนกุ๊กกิ๊กก็จะ
เอาใส่ทงไปเข้าประตูแล้วเลยนะ
ขอจบคลิป ให้เพียงเท่านี้เด้อถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกุ๊กกิ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
จ้ายังแห้ง นี่อันนี้จะไปเข้าประตูห้อง
แม่น
เอียนไอ้
โอ้ยังแห้งอยู่
ไป ไป ไป
โอ้
ไป
เบิ่งแมวเขาถุงทุกคน
<laughs> เอ้ยมัดเอา
บาย
ไปเข้าประตูห้องเด้อ